ไวรัลชุดโบเมลดาแฟชั่นสุดล้ำโซเชียลแห่แซวที่มาของชุดกึ่งทางการ ตำนานมาตลอด ไวรัลชุดออกงานโบเมลดาแฟชั่นสุดล้ำทั้งสวยสง่า เซ็กซี่ครบจบในชุดเดียวโซเชียลแห่แซวที่มาของชุดกึ่งทางการ เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นมีมเรียกเสียงหัวเราะและสร้างรอยยิ้มให้โลกโซเชียลอยู่เสมอสำหรับนางเอกสาวอารมณ์ดีโบเมลดาเจ้าของตำแหน่งลูกรักโซเชียลผู้สร้างตำนานบทใหม่ในทุกๆ วัน ล่าสุดโบเมลดาก็กลายเป็นไวรัลโด่งดังไปทั่วโลกโซเชียลขณะนี้สำหรับลุคร่วมงานเปิดตัวร้าน Victoria's Secret Full Accessory สาขาที่ สี่ ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการณสยามเซ็นเตอร์ โดยสาวโบมาในลุคสุดละมุนปล่อยผมยาวลอนสวยเมคอัพออร่าฉ่ำพร้อมชุดราตรีสีชมพูตัวสั้นที่มีหางงยาวกรุยกรายเรียกได้ว่าโทนชมพูเข้ากับสาวโบสุดๆ ยิ่งเสริมให้ดูหวานยิ่งขึ้นกว่าเดิม มองผ่านๆอาจคิดว่าเป็นชุดเดรสธรรมดาแต่ขอบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าโบเมลดาจะธรรมดาได้ยังไงมางานเปิดตัวชุดชั้นในสุดเซ็กซี่ Victoria's Secret ทั้งทีก็ต้องมีลูกเล่นซะหน่อย โดยครึ่งซีกของชุดเผยผิวออกร่าอวดความเซ็กซี่กับชุดชั้นในลูกไม้สีฟ้าตัดกับเดรสสีชมพูเว้าลึกลงไปถึงเอวทั้งหวานทั่วเปรี้ยวแซ่บครบจบในคนเดียวจริง ฮ่าฮ่างานนี้แฟนๆ นอกจากจะชื่นชมความสวยยังแห่แซวลูกเล่นชุดกันยกใหญ่ อาทิ ที่มาของชุดกึ่งทางการ ตอนแรกเห็นแค่รูปคิดว่ายายโบเมทำไมแต่งเบาจังเพื่อนคนอื่นโชว์ชุดชั้นในหมดจนมาเห็นคลิปนี้อ๋อผมบัง ชอบมากชีเสิร์ฟมาก ชอบโบอนางเก๋ฮ่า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 เข้ากับงานมาก โบสวยหุ่นดี สมงลูกสาว Secret